Living in Shape
In Shape สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Living in Shape ถือว่าเป็นวันที่สุดพิเศษเลยนะคะ เพราะเรากำลังจะมีวันสำคัญที่ใกล้เข้ามาถึง นั่นก็คือวันแม่แห่งชาติค่ะ ในวันนี้นกจึงขอเนรมิตบรรยากาศของรายการ ให้เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักและอบอุ่นของครอบครัว ภายใต้คอนเซปต์ Mom She's the one หรือว่าคุณแม่คนดีที่หนึ่งเลย วันนี้ค่ะนกถึงมีพิธีกรอีก2คนนะคะ พบกับเธอและเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะฮะผมเอิร์ธวรวุฒิโตวิรัตน์ครับเป็นลูกคุณแม่ณัชชาครับ
ค่ะแบมบี้ศิรินโสภิตปัดฉิมสวัสดิ์นะคะ ลูกแม่เอ๋ค่ะ
แล้ววันนี้ครับเราก็อยู่ที่โรงแรมเซ็นทรัลสเตชันโฮเทลครับ
แล้ววันนี้น้องๆทางบ้านมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ
โอ้แล้วเขาบอกว่าวันนี้น้องๆแต่ละคนนี่เตรียมพลังกันมาเต็มที่มาก
งั้นตอนนี้นะคะ เราไปพบกับคุณแม่ของเราแล้วก็อีกหลายครอบครัวเลยค่ะ
ถ้างั้นพวกเราได้เวลารวมพลัง
รวมพลังรวมพลัง
Mom she's the one เย้ ไปกันเลยค่ะ
นี่ครับก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่จะมารับฟังเรื่องราวรายละเอียดดีๆจากพี่ปูกมลชนกปานใจครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ น้องๆทุกคนนะครับตามพี่เอิร์ธกับพี่แบมบี้ออกไปด้านนอกเนาะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจลับกันครับไปกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาให้มาพูดเรื่องเสน่ห์ เพราะบางครั้งเนี่ยทุกคนทำหน้าที่เป็นคุณแม่จนลืมหน้าที่คุณภรรยา เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์เนี่ยไม่ยากเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ขอให้มีแค่นี้ รับรองว่ามีเสน่ห์ หวานอมเปรี้ยว เสียวกำลังเหมาะ ออเซาะพองาม หวามร้อนแรง แกงอะไรก็อร่อย คอยขำ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ใจกว้างให้เป็น อย่ายอมเป็นของเล่น อย่าเป็นของตาย ยั่วก็เป็นเล่นเล่นซะบ้าง สร้างกำลังใจ สวยให้เข็ด หวานอมเปรี้ยวเพราะว่าอยู่ที่บ้านหวานที่รักขานู่นนี่นั่น ออกไปข้างนอกก็เปรี้ยวให้ผู้ชายข้างนอกมองซะ เสียวกำลังเหมาะคือบางครั้งเวลาเราเชื่อไปหมด คุณต้องการอะไรอะไรก็ได้ที่รัก ยังไงก็ได้ที่รัก ก็อีกหน่อยก็เหมือนผ้าเช็ดเท้าอยู่หน้าบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเสียวๆเข้าไว้ ไม่รู้ไม่แน่ใจพรุ่งนี้เธอจะไปเมื่อไหร่ ออเซาะพองามก็คือบางคนเนี่ยปล่อยหน้าที่ออเซาะให้เป็นของคนอื่นไปไม่ได้ ทำตัวเหมือนคนข้างนอกเข้าไว้นะคะ กลับบ้านมาก็ออเซาะไปเรื่อยๆนะคะ หวามร้อนแรงอันนี้ต้องไปคุยกันสองคนว่าไอ้หวามแล้วร้อนแรงเนี่ยมันเป็นแบบไหนต้องคุยแกงอะไรก็อร่อยเนี่ยก็คือมีคุณพ่อคนหนึ่งซึ่งเป็นกัปตันนะคะกลับบ้านมาปั๊บเนี่ยดิ่งมาถึงบ้านทุกทีว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยมาก
คือเป็นแม่บ้านถุงสำเร็จรูปนี่พี่ปูก็ยังเชื่อว่าไม่ควร
ที่ คือถ้าสำเร็จรูปก็จัดให้มันสวยๆหน่อยแล้วทิ้งกล่องไกลๆ <laughs> แล้วก็ทำหน้าเยิ้มๆนิดนึงที่รักแล้วก็คอยขำเมื่อก่อนเนี่ยเล่าอะไรมาเนี่ยนั่งฟังเนี่ยเรื่องน่าเบื่อสุดๆก็นั่งฟังเขาพูดอะไรมัน4 รอบ 5 รอบก็ขำเข้าไป ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นใจกว้างให้เป็นคือบางครั้งมันมีบ้างเล็กน้อยแต่พอเรามีเราก็ไม่ต้องว่าไม่ต้องอะไรเพราะถ้าเขากลับบ้านมาแล้วเห็นคนนี้อ๋อซ้อเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วอีกข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมีหลุดแน่ๆแล้วก็ปล่อยให้เขาคิดถึงบ้างบางครั้งบางทีบางคนนี่โทรจิกตลอดนะคะ
มีใครที่มีคอมเมนต์ที่ตัวเองทำแล้วมัน work แล้วอยากจะแชร์
ช่วงหลังๆนี้ก็ลูกสาวเริ่มโต ทุกสิ่งทุกอย่างคือเขา พอมาถึงจุดที่ว่าเขามีชีวิตของเขาเองแล้วเนี่ย เราเองต้องกลับมาดูตัวเอง เราต้อง ทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยตัวเราเอง แล้วเขาก็จะแบบกลับมามีความสุขกับเราด้วย
เรามีครอบครัว มีคนที่เรารัก มีคนที่เราต้องดูแล สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือการดูแลสุขภาพของตัวเราเอง และจิตใจของตัวเราเองค่ะ
อุ้ยพี่ออนสรุปได้ดีมาก
<laughs> สวยเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ฟังเคล็ดลับดีๆในการเสริมสร้างความมั่นใจไปจากพี่ปูกมลชนกแล้วนะคะ วันนี้นกยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆค่ะ ในการดูแลตัวเองให้สวย สุขภาพดีมีผิวพรรณที่น่ามอง แต่ปัญหาสำคัญก็คือในชีวิตประจำวันของเราเราต้องอยู่ในห้องแอร์กันทั้งวันทำให้เกิดปัญหาผิวแห้งเสียสะสมจากการขาดสมดุลของค่า pH วันนี้นกมีข้อมูลดีๆ ส่งตรงมาจากห้องแลบเลยล่ะค่ะ สภาพผิวที่ดีต้องมีค่า pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสม โดยผิวของเราจะมีชั้นที่เรียกว่า acid mantle ซึ่งเป็นชั้นที่มีความเป็นกรดอ่อนๆ เพื่อทำหน้าที่เป็นเกราะเคลือบผิว ไม่ให้ผิวเสียความชุ่มชื้นไป และยังช่วยปกป้องผิวจากแบคทีเรีย และมลภาวะต่างๆ ชั้น acid mantle นี้จะทำงานได้ดีที่สุด เมื่อสภาพความเป็นกรดอยู่ที่ประมาณ pH 5.5 นะคะ ดังนั้นการเลือกใช้เซรั่มบำรุงผิวที่มีความเป็นกรดด่างอยู่ที่ค่า pH 5.5 จึงเหมาะและเป็นเกราะปกป้องการสูญเสียความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีที่สุด และที่สำคัญต้องมีความอ่อนโยนและไม่ระคายเคืองต่อผิวด้วยนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีค่า pH balance เพราะค่า pH ที่ใกล้เคียงกับผิวนั้นจะทำให้โครงสร้างเคราตินมีความแข็งแรง แล้วก็ยึดกันอย่างเหนียวแน่น เป็นเกราะป้องกันแบคทีเรียไวรัส สารก่อการแพ้ทำให้โอกาสการเกิดสิวและอาการแพ้ลดลง ซึ่งเราสามารถเพิ่มคุณค่าการบำรุงได้ด้วยการเลือกใช้แบบที่มีวิตามินซีแล้วก็วิตามินอ e เป็นส่วนผสมนะคะ เท่านี้ละค่ะสาวๆ ก็จะได้โชว์ผิวสวยอย่างมั่นใจ เพราะว่าผิวอิ่มน้ำค่ะ
วันแม่ปีนี้ก็อยากให้คุณแม่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนาน
ๆ รักคุณแม่มากเลยค่ะ
อันนี้การหน้าปกส่วนข้างในเป็นแบบนี้ คือตอนเด็กๆสน ตอนนี้ก็ยังสนอยู่ค่ะ
และตอนนี้ครับน้องๆทุกคนก็ทำการ์ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
สนุกไหม
สนุกมากค่ะ
พร้อมบอกรักคุณแม่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค let's go
นี่ค่ะนะชาทำให้แม่นะคะ เป็นการ์ดรูป ผีเสื้อแล้วนี่เขียนว่ารักแม่ อันนี้ก็เขียนว่ารักแม่แต่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
Living in Shape Mom she's the one
เย้
ใหม่ Nivea pH Balance Body Serum
Living in Shape Mom she's the one Living in Shape Mom she's the one
มาสู่ station ที่ 2 ค่ะ Cooking Workshop เมนูพิเศษเพื่อคุณแม่โดยเฉพาะ
ยำมะเขือส้มกับไก่ย่าง
เริ่มกันด้วยขั้นตอนการหมัก
คลุกเคล้าเนื้อไก่กับน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว พริกไทยและผักชี
เข้าสู่ขั้นตอนการทำน้ำยำเลยค่ะ
ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทราย
คนเลยครับ
เพื่อความกลมกล่อมค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของน้ำยำที่ดีจริงๆน้ำยำก็เหมือนเป็นสลัดอย่างหนึ่งอะค่ะ น้ำสลัดก็สามารถใส่น้ำมันลงไปได้เป็นน้ำมันเมล็ดชา
อ่ะมีใครกินเผ็ดได้บ้าง
กินเผ็ดป่ะ อีกส่วนผสมสำคัญค่ะงาขาว
เซซามิซีดค่ะ
เราต้องเอามาคั่วลูก
เสร็จจากนี้แล้วทำอะไรต่อคะ
เอาไปตำค่ะ ตำงาเสร็จแล้วค่ะ
เย้
จอยครับทำอะไรอยู่ครับ
ตักมะเขือเทศลงไปในแก้วจานอยู่ครับ โรยงาด้วยค่ะ
โรยหอมเจียวนะคะ
เสร็จแล้วค่ะยำมะเขือส้มกับไก่ย่าง งั้นตอนนี้ทุกคนทำเป็นแล้วไปที่โต๊ะ station ที่คุณพ่อคุณแม่หนูอยู่เลยเพราะหนูต้องสอนคุณแม่ทำแล้วค่ะ
ถึงเวลาสนุกๆที่เด็กๆจะสร้างสรรค์หน้าเค้กชิ้นพิเศษเพื่อคุณแม่ของพวกเขาค่ะ
พี่นกครับวันนี้เอิร์ธทราบมาว่าทางโรงแรมเนี่ยมีเมนูพิเศษให้เราด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ปรุงนะคะเตรียมโดยเชฟสุดพิเศษมากๆเลยเชฟวิราชนะคะ
วันนี้เมนูของเชฟนะครับเป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลือหมูหยองนะครับ
ค่ะ
จุดพิเศษเรามีแปะก๊วยให้ด้วยนะครับ
ว้าวค่ะ
ผมเชฟชอนนะครับ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ภูมิใจเสนอ grilled sea bass with roast vegetable นะครับผม
ครับถือว่าเป็นเมนูพิเศษมากเลยนะครับพี่
มากๆเลยค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะคะในโอกาสพิเศษอย่างเช่นวันแม่อยากจะพาครอบครัวมาทานอาหารกันก็พบเชฟทั้งสองท่านได้เลยที่เซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลสเตชันอยู่ตรงหัวลำโพงนี่เองค่ะ และนี่คือภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงอักษรไว้นะคะ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่ station อีกหนึ่ง station
ค่ะ
ที่มาแต่งเติมความสวยให้คุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตรงไหนควรจะเติมตรงไหนควรจะลดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพี่เคจะมาช่วยแนะนำให้พวกเราทุกๆคนเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้ Creative Makeup Director แห่งเครื่องสำอาง BSC Cosmetology คุณกฤษณะมโนหารหรือพี่เคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีเทคนิคการดูแลผิวง่ายๆยังไงนะคะคุณผู้ชายก็สามารถที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ที่บ้านได้นะคะทาง BSC ก็มีความยินดีที่จะมอบกระเป๋าเซตแต่งหน้าพิเศษให้กับครอบครัววันนี้ทุกๆท่านนะคะ ขั้นตอนทำความสะอาดผิวหน้านะคะเวลาเราแต่งหน้าหรือเมคอัพหรือทาครีมกันแดดบนใบหน้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชายคะคุณควรจะใช้เป็นตัว cleansing cream นะคะเพราะว่าล้างสิ่งอุดตันต่างๆที่อยู่ในรูขุมขนได้เกลี้ยงกว่าโฟมธรรมดานะคะตัวโทนเนอร์นี้จะช่วยกระชับรูขุมขนนะครับ ผิวเราสะอาดแล้วแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการโหมดการบำรุงผิวนะคะเราจะสาธิตการใช้ตัวรองพื้นนะคะแต้ม5จุดแล้วก็เกลี่ยวนนะคะและจากนั้นเราก็จะเป็นคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดนะคะ เราจะใช้ตัว bronzing นะคะเป็นตัวทำเฉดโครงหน้านะคะนี่ใต้โหนกแก้มนะคะ เนี่ยขากรรไกรนะฮะตัวแป้งนี้จะเลือกใช้ตามสภาพสีผิวของแต่ละคนนะฮะกรีดให้ดูกลมกลืนกับสีของตัว shading ที่เราลงไป เราก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะลองจงช่วงบริเวณใต้ตาก่อนนะฮะก่อนที่เราจะลงสีอายแชโดว์นะฮะ สีอายแชโดว์นะคะ สีแรกจะเป็นสีไฮไลท์ก่อนนะฮะตรงช่วงบริเวณใต้โหนกคิ้วนะฮะที่ 2 ถัดมานะฮะเราจะเรียกว่าโทนสีกลางนะฮะโทนสีกลางนี้เราจะเลือกตามโทนสีของเสื้อผ้าหรือการแต่งตัวของเรานะคะ เราจะใช้เป็นโทนสีเข้มเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นไซส์เล็กลงนะคะเลือกใช้เป็นโทนสีน้ำตาลหรือน้ำตาลดำก็ได้นะคะเทคนิคของการเขียนคิ้วนั้นเราก็จะใช้เป็นตัว แปรงปัดเซตคิ้วก่อนนะฮะดินสอเขียนโครงคิ้วอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ใช้มัสคาร่าเซตนะฮะ สลับสีลิปสติกนั้นเลือกสีตามต้องการเลยค่ะต้องการให้หน้าดูโดดเด่นแล้วก็เลือกใช้สีสดนะคะ
นะคะวันนี้เราไม่ได้หน้าสวยอย่างเดียวค่ะเรามีทีมช่างผมนะคะมาจากโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณโอก๊อฟแล้วก็คุณเพียวเลยค่ะ พี่ๆทีมงานช่างผมจากเกตเกล้าก็ช่วยเนรมิตทรงผมสวยพร้อมถ่ายแฟชั่นเซ็ตแล้วค่ะ และนี่เป็นการถ่ายภาพเพื่อเก็บความทรงจำแห่งวันพิเศษอย่างนี้ในชุดแฟชั่น Mom and Me ค่ะ BSC Expert White
Living in Shape Mom she's the one. Living in Shape Mom she's the one.
ระหว่างที่คุณแม่กำลังเข้าสู่การผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ น้องพีเจไม่ได้หายไปไหนค่ะ แต่จะไปหาคำตอบเคล็ดลับความงามในช่วง Beauty Solution
สวัสดีค่ะพี่นก วันนี้พีเจก็ยังสงสัยเหมือนเดิมนะคะ และผู้ที่จะให้คำตอบกับพวกเราได้นั่นก็คือคุณหมอฐานิสสอนนั่นเอง อย่ารอช้าไปหาคุณหมอกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอ คุณหมอคะอย่างผู้หญิงที่อายุขึ้นเลข 5 แล้วอะค่ะ ก็จะต้องพบเจอกับปัญหาของผิวหน้าที่หย่อนคล้อย คุณหมอมีวิธีอื่น ๆ แนะนำไหมคะ
ค่ะ ก็ถ้าจะให้เห็นผลชัดเจนที่สุดสำหรับผิวหย่อนคล้อยนะคะ ถ้าจะชัดเจนที่สุดก็คงจะต้องเป็นการผ่าตัดค่ะ แต่ว่าหลาย ๆ คนก็ยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นก็จะมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วย ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Thermage ค่ะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้คลื่นวิทยุส่งพลังงานเข้าไปใต้ผิว อย่างชนิดที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน สิ่งที่จะเห็นผลได้ชัดก็คือ หน้าดูยกกระชับขึ้น โหนกแก้มดูยกขึ้นค่ะ บริเวณคิ้วและตาก็กระชับขึ้น ใบหน้าก็จะเรียวเล็กลงค่ะ
คุณหมอคะแล้วสมมติว่าผู้หญิงที่อายุเกิน 50 ไปแล้วอะค่ะ เทคโนโลยีตัวนี้ยังสามารถใช้ได้ผลอยู่ไหมคะ
ได้ค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้โปรแกรม Thermage มีหัวรุ่นใหม่นะคะ ที่เรียกว่า New Total Tip จะสามารถส่งพลังงานลงไป ได้มากขึ้น 2 เท่า แล้วก็ลึกมากขึ้นอีก 2 เท่า ก็จะเห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ได้ฟังแบบนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มากมายที่ไม่ต้องเจ็บตัวเพื่อรักษากันได้แล้วนะคะ สาวๆทางบ้านฟังแล้วสบายใจได้เลยนะคะ ส่วนสัปดาห์หน้า PJ จะมาสงสัยเรื่องอะไรติดตามได้ที่นี่เลยนะคะ
และแล้วก็มาถึง station พิเศษที่จะได้รับการผ่อนคลายค่ะ นี่ก็คือ station Mixology
วันนี้มีมา 2 สูตรด้วยกัน เริ่มสูตรแรกนะคะกับตัวทิชาแจสซี่ลาเต้กันก่อนเลย ใช้ตัวชาที่เป็นชาใบหม่อนอาจจะไม่ใช่ชาที่มีคาเฟอีนใช้ชาเนี่ย 200 ml นะคะ อีกส่วนผสมจะเป็นไซรัปรสชาติของแตงโมนะคะ คนให้เข้ากันมาเทใส่พิมพ์ทำน้ำแข็งแช่ในช่อง freeze นมเทลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง เวลาทานเนี่ยเราจะคนให้ตัวน้ำแข็งเนี่ยละลายผสมกับนม ทีนี้ drink ที่ 2 ทิชามิ้นท์เลมอนเน่นะคะ จะเป็นชาใบหม่อนผสมตะไคร้ลงไป จะใส่ตัวไซรัป 20 ml ค่ะ อีกตัวพิเศษมากทิซาน Essential Oil รับประทานได้ ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วยนะคะ ใส่ลงไปเนี่ย1 drop เอาส่วนผสมที่เราผสมไว้นะคะ เทลงใส่น้ำแข็งได้เลย บีบมะนาวใส่ลงไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ
เมื่อสักครู่นะคะ คุณแม่ทุกท่านได้ผ่อนคลายกันไปด้วย กลิ่นและรสกันไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ station นี้สำคัญจริงๆ ผ่อนคลายด้วยสัมผัสค่ะ
มามีหนูรักมามีที่สุดในโลกเป็น100%เลย
โอ้ยขอบคุณมากลูกโอ้รักน้องจอร์ดมากมีอะไรให้ทุกอย่าง
หนูรักคุณแม่มากเลยค่ะ
อยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอยากให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นณปัจจุบันแล้วก็เป็นคนดี
หนูรักแม่ infinity มากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะการเป็นแม่เนี่ยเป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยที่เราก็จะรับรู้ความรู้สึกของลูกให้ความรักและความเข้าใจกับลูกให้มากที่สุดเวลาที่เราได้สิ่งตอบแทนจากลูกมาเป็นความรักเนี่ยเราไม่อยากได้อะไรแล้วในโลกนี้
จริงๆค่ะ
Sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการบอกรักในช่วงวันแม่
เครื่องสำอาง BSC Cosmetology
รมรวินคลินิก
และสถานที่ถ่ายทำสวยๆ อย่าง Central Central Station Hotel ครับ
เย้ รักแม่ที่สุดเลย
อันพระคุณแม่นับขนาเกินกว่า อยากหาไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
และที่สำคัญที่สุดขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม Living in Shape ค่ะ สุขภาพดีสุดขีด Ultimate Health